สัปดาห์ที่ เก้า หน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ สิบ วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยคุณครูยุพาเอี่ยมเจริญสุข และคุณครูยุวดีนามอาสา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูบอเช่นเดิมนะคะ ในสัปดาห์ที่ เก้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรายังอยู่ในหน่วยของวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ สิบ นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัญลักษณ์ดอกไม้วันรัชกาลที่ สิบ นั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ต้นไม้ประจำรัชกาลที่ สิบ คือต้นรวงผึ้งนะคะ ต้นรวงผึ้งจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ทนแดด ลักษณะลำต้นแตกกิ่งต่ำ เป็นทรงพุ่มมน ออกใบเดี่ยวเรียงสลับกัน ด้านหน้าใบจะเป็นสีเขียว ส่วนหลังใบเป็นสีน้ำตาลนวล มักออกดอกและติดผลในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม ดอกรวงผึ้งมีสีเหลืองอร่ามดูโดดเด่น ส่งกลิ่นหอมคล้ายกลิ่นน้ำผึ้งตลอดวัน ออกดอกเป็นช่อตามซอกใบ ลักษณะดอกมีกลีบเลี้ยงห้าแฉกนะคะ ติดกับโคนกลีบและเป็นฐานรองกระจุก เกสรตัวผู้จะไม่มีกลีบดอก จะบานได้นาน เจ็ดถึงสิบ วัน ส่วนผลของต้นรวงผึ้งมีลักษณะเป็นทรงกลม ผลแห้ง และมีขนนะคะ การขยายพันธุ์ทำได้ด้วยการตอนกิ่งและเพาะเมล็ด แต่ที่นิยมมากที่สุดคือการตอนกิ่งด้วยการคว้านกิ่งออก ลอกเปลือกออก จากนั้นนำดินเหนียวและกาบมะพร้าวชุบน้ำมาหุ้มแผลเอาไว้ ห่อด้วยแผ่นพลาสติกนะคะ และมัดด้วยปลายเชือกให้มิดชิด รดน้ำ อาจจะใช้ฮอร์โมนเร่งรากด้วย ภายใน สองถึงสาม วัน รากจะงอกออกมา แล้วจึงค่อยตัดไปปลูกลงถุงนะคะ หากจะปลูกลงหลุม ควรปลูกในที่กลางแจ้ง เพราะชอบแดดและทนแล้งได้ดี ถือเป็นดอกไม้มงคลที่เหมาะปลูกทั้งประดับทั้งในสวนในบ้าน และตามสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะบ้านที่มีคนธาตุไฟนะคะ และช่วยส่งความเป็นสิริมงคลให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ดอกไม้ประจำรัชกาลที่สิบของเรา ก็คือดอกรวงผึ้งนั่นเองนะคะ จะมีสีเหลืองนะคะ เป็นช่อนั่นเองนะคะ และวันนี้คุณครูก็มีใบงานนะคะ มาฝากเด็กๆเช่นเดิมนะคะ เป็นใบงานระบายสี ให้เด็กๆระบายสีภาพดอกรวงผึ้งให้สวยงาม ดอกรวงผึ้งอะไรสีอะไรคะ เมื่อกี้คุณครูให้ดูไป เด็กๆจำได้ไหมสีอะไร สีเหลืองนะคะ ใบสีอะไรคะ สีเขียวนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม เสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ และท้ายคลิปนี้เช่นเดิมค่ะ คุณครูอยากฝากให้เด็กๆทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ล้างมือให้สะอาด ล้างมือบ่อยๆ อย่าลืมใส่แมสก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ หลีกเลี่ยงการไปอยู่ในที่ชุมชนแออัดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กๆติดเชื้อโรคโควิดนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ